ครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพบกับผมกับเรานะครับ ช่องพีพีมะพร้าวถอดเสื้อนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่สองนะครับ ก็ สำหรับการเอามะพร้าวมาป้อนนะครับ ให้ช้างนะครับ ที่โดนฟ้าผ่านะครับถือว่าเป็นยาบำรุงนะครับ นี่นะครับโอเค วันนี้นะ พ่อควานพาลูกสาวมาด้วยนะครับ โอเคโหน่ารักทีเดียวนะครับ ครับกินมะพร้าวนะครับ ดูนะครับ ดูแววตาของน้องเขานะครับนี่ มีความสุขนะครับ โอ้โหกินเลยนะครับ ช้างช้างตัวใหญ่นะครับ ช้างเป็นช้างที่โตแล้วนะครับ ก็สามารถ กินกะลาได้นะครับถือว่าเคี้ยวได้นะครับ โอเค นะครับโอ้ดูเขากินโชว์เรานะครับ กินหมดเลยนะครับ ทั้งน้ำทั้งเนื้อนะครับโอ้น้ำแตกพั่วเลยนะครับ
ไม่ลากคนไปเด้อควาดเด้อเลยเรียกเรื่องเครื่องลาก หมอ กูทำมันจุบาลบ
โอ้โหดูเขาเลือกนะครับเขาจะกัดให้แตกก่อนนะครับ แล้วก็จะกินแต่เนื้อกับน้ำก่อนแล้วก็ส่วนกะลาจะกินทีหลังนะครับ โอ้ฉลาดทีเดียวนะครับ น้องสร้อยเพชรนะครับวันนี้ก็อาการก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ ดูนะครับ ดูอาการขึ้นเยอะนะครับ ดูพ่อควานก็ ร่าเริงขึ้นนะครับ ไม่ไม่ค่อยเอ่อถือว่าอาการดีขึ้นนะครับ พ่อควานก็อาการดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ จากที่ไปนอนโรงพยาบาลคืนหนึ่ง <laughs> นะครับโอ้ เสียตน กินเลยนะครับโอ้กินเลย นี่นะครับ ป้อนเข้าไปเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณค่าครับโอ้โหขอบคุณท่านดอกเตอรมากนะครับที่อเมตตาน้องสร้อยเพชรนะครับผม ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับเจริญเจริญในหน้าที่การงานนะครับผมก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ ขอบคุณครับก็ไม่มี คำกล่าวใดนะครับนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ